ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอริยา สถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม โรงเรียนฮาฟิศบ้านรักกุรอาน อัลกุรอานคือพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่ทรงประทานแก่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ผ่านมลาอิกะฮ์ยิบรีล อัลกุรอานเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายของอัลลอฮ์สำหรับมนุษยชาติ เพื่อเป็นทางนำสำหรับมนุษย์ไปสู่การมีชีวิตที่มีความสงบสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้ใดที่ยึดมั่นในคำสอนอัลกุรอาน เขาก็ย่อมได้รับทางนำ การอ่านอัลกุรอานเป็นอาหารแก่จิตวิญญาณ การอ่านอัลกุรอานจะช่วยเติมพลังแก่จิตใจ การอ่านอัลกุรอานทำให้จิตใจสงบเบิกบาน มีชีวิตชีวาและมีกำลังใจ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดได้กล่าวถึงความประเสริฐของการศึกษาและการสอนอัลกุรอานว่า ผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่พวกท่าน คือผู้ที่ศึกษาและทำการสอนอัลกุรอาน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมอับดุลฮามิดดาราชัยนะครับรับผิดชอบในการบริหารสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทย ถ้าเป้าหมายของของโรงเรียนบ้านรักกุรอานก่อนเนี่ย เราได้ตั้งไว้ก็คือว่าเราจะรับเด็กจบม หก ก็คืออายุสิบแปด หรือจบสายศาสนาก็คือซะนาวีเนี่ยก็อายุสิบแปดเท่ากัน ประเด็นแรกก็คือว่าเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องของการเกณฑ์ทหารเพราะว่าเขาเรียนรอดอมาแล้ว แต่ถ้าหากก็เป็นเด็กเรียนสายศาสนามาเนี่ยเขาจะยังไม่ได้เรียนรอดออันนี้ก็คือเป็นปัญหาของอนาคตที่เราเคยเจอเราก็จึงอยากรับเด็กจบม หก หนึ่ง สองก็คือว่า เป้าหมายเราต้องการให้เขามาเรียนแบบเขาสมัครใจ ประเด็นคือเวลาเข้ามาสมัครปุ๊บเนี่ยเราจะมีคำถามก็คือเราไม่ถามว่าผู้ปกครองอยากหรือว่าเด็กอยาก แต่เราถามว่าที่เดินมาเนี่ยใครเป็นคนต้องการจะเรียน เหมือนเช็คคำถามกับเขาก่อนเลยว่าถ้าผู้ปกครองบอกว่าผู้ปกครองอยากให้ลูกเป็น เราจะสอบเด็กเยอะหน่อยแต่ถ้าเด็กมาบอกว่าผมอยากเป็นครูเพราะเป้าหมายของเราก็คือว่าถ้าเขาอายุสิบแปดและเขาเรียนหนังสือกับเราหนึ่งปีแล้วเขาท่องจบอายุสิบเก้าเราจะส่งเขาไปที่โรงเรียนที่ขาดแคลนครู เหมือนกันในสมัยก่อนที่เราบอกเรามีเหมือนเอ่อเป็นวิทยาลัยครูเราต้องการอันนั้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยครูสอนกุรอานค่อนข้างจะหายาก เราก็อยากจะให้เด็กท่องจบแล้วเขาได้ไปเป็นคนมีจิตอาสาไปรับใช้สังคมหนึ่งปี แต่ช่วงที่เขาไปเนี่ยมันจะต่อยอดกันก็คือที่ร้อยเรียงก็คือว่า ถ้าเขามีวุฒิม หกแล้วเขามีวุฒิซะนะวีแล้ว เราให้เขาท่องอยู่กับเราหนึ่งปีเราจะออกเกียรติบัตรให้เขา ถ้าเขาได้เกียรติบัตรเราเขามีเกียรติบัตรมาแล้วเราจะถามเขาว่า ชอบที่ที่ไปสมมติเราส่งไปอยู่ที่จังหวัดทางภาคเหนือ เขาบอกเขาพอแล้วเขาไม่ไปต่างประเทศแล้วแต่ถ้าเขาบอกเขาอยากเรียนต่อเราจะนำเกียรติบัตรชะฮาดะห์เขาเนี่ยส่งไปต่างประเทศเพื่อให้เขาได้มีโอกาสไปเรียนต่อในในต่างประเทศดังนั้นก็คือว่า เขามาที่นี่เขาต้องการที่จะท่องจำกุรอานอันนั้นคือข้อแรกสองก็คือเขาต้องบอกตัวเองว่าเขาจะทำงานรับใช้สังคมเลยหรือเขาจะต้องไปเรียนต่อแต่เป้าหมายกลับมาก็คือว่า เขาจะเป็นครูที่สอนกุรอานในชุมชนหรือจังหวัดที่ขาดแคลนนะครับ ในส่วนของโรงเรียนบ้านรักกุรอานและสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทยเนี่ย ถ้าบอกว่าเราเรากล้าเกินไปไหมเราบอกว่าเราไม่ได้กล้า เรามาเปลี่ยนแปลงสังคมไหมเราก็บอกเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่เราได้ไปศึกษาเราได้ไปพบเราได้ไปเจอได้พูดคุยแล้วก็ได้ไปดูงานผมมีโอกาสไปเซาท์แอฟริกาสองครั้ง แล้วก็เรียนอยู่ที่ตูนิเซีย เคยไปไคโรอยู่ที่นครมะดีนะห์เห็นบรรยากาศเด็กๆที่เขาเรียนสามัญเสร็จแล้วเขามาท่องกุรอานในมัสยิดนบวีครับ หรือว่าในฮารอมมักกะฮ์เขาก็มีหลักสูตรกับการที่แทบจะบอกว่าเขาท่องวันละยุสด้วยซ้ำไปนะครับมันก็เป็นอะไรที่บอกว่าเขาจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเช่น คนไทยที่ไปเข้าร่วมโครงการของการเป็นอิหมัม แล้วเขาจะมีการ เชิญชวนแล้วก็ให้แบบกำลังใจว่าถ้าคุณสามารถท่องจำกุรอานได้วันละกี่หน้าเขาจะมีเงินเป็นรางวัลให้ ถ้าคุณท่องได้สัปดาห์หนึ่งยุสไหมเขาจะมีเงินให้ถ้าคุณท่องจบยุสหนึ่งเขามีเงินให้เท่าไหร่ หนึ่งพัน เหรียญสมมติยุสที่สองอีก หนึ่งพัน เหรียญถ้าสามสิบยุสได้ สามหมื่น เหรียญ วันนี้เราก็อยากจะเชิญชวนผู้ใหญ่ว่า ไม่ใช่โรงเรียนบ้านรักกุรอานโรงเดียว ทุกจังหวัดถ้ามีโรงเรียนฮาฟิซ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าไปดู แล้วก็ไปอุปถัมภ์แล้วก็ไปสนับสนุนและให้กำลังใจเด็กๆเพราะว่า เด็กทุกคนที่เรียนฮาฟิซกุรอานเขาคือบุคคลที่กำลังรักษากะลามุลลอฮ์ พระวจนะ คำพูดของพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเมื่อเขาเป็นอะห์ลุลกุรอาน ตายไปเขาคือบุคคลที่จะได้รับการยกย่องจากอัลลอฮ์วันนี้ในดุนยาโลกนี้เราอยากทุกคนอยากให้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นคนที่ได้ดูแลเขาในดุนยา นะครับแล้วก็สนับสนุนเขาเพราะคือ คนที่ท่องจำกุรอานไม่ได้ท่องง่ายจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ท่องยากเพราะท่องแล้วต้องรักษาให้คงอยู่ และถ้าเราได้ช่วยกันเป้าหมายไม่ต้องการให้เด็กเรียนจบฮาฟิซแล้วไปเป็นอิหมัม แต่เป้าหมายที่เราอยากให้เห็นก็คือว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้ว คุณเป็นแพทย์ คุณก็ต้องจำกุรอาน คุณเป็นวิศวะ คุณจะเป็นโปรแกรมเมอร์ คุณจะเป็นนักข่าว แล้วคุณมีกุรอานอยู่ในตัวเนี่ย มันคืออะไรที่บอกว่าวันเนี้ยเราอยากให้เกิดขึ้นแบบเนี้ยครับ
سبحانك.